สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคมนะคะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขปังๆ เอามาให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตกันค่ะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เลขดังงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ ซึ่งก็เป็นเลขดังในวังค่ะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ 68 69 03 43 069 769 468 439 043 343 และก็ 643 นะคะ ก็ระวังเลข 6 กลับหัวนะคะท่านผู้ชม ต่อไปก็เป็นเลขดังในกลุ่มหวยค่ะ ซึ่งก็คือ 95 70 แล้วก็ 54 นะคะ เลขดังทั่วโลกก็คือ 19 นะคะ หรือโควิด-19 นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ระวังเลข 9 กลับหัวเช่นกันค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางแพนแพนพารวยนะคะ ซึ่งก็ให้วิ่งรูดที่หลัก 0 กับหลัก 9 นะคะ หลัก 0 ก็มี 00 01 02 03 04 05 06 07 08 แล้วก็ 09 นะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม 9 หลักเลยค่ะ หลัก 0 ไปต่อกันที่หลัก 1 ค่ะ 19 29 39 49 59 69 79 89 99 นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ 9 หลักเช่นกันค่ะ ชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูช่องถัดไปนะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางแอดไทม์191 นะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 2 ตัวบนแล้วก็ 3 ตัวบนนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน ซึ่งก็เป็นชุดเต็ม 9 ชุดบนนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ 00 02 07 20 22 27 40 42 และ 47 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 3 ตัวค่ะ 900 902 907 920 922 927 940 942 แล้วก็ 947 นะคะ ชอบก็จดเอาไว้ดูค่ะ เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางแอดสตางค์นะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย3ตัวบนและเลขท้าย2ตัวล่าง งวดประจำวันที่1มิถุนายน ซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ 426 324 829 และ 546 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย2ตัวล่างค่ะ ซึ่งก็มี 46 49 56 และก็ 59 นะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางสุดท้ายนะคะ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ ซึ่งปีนี้ก็ครบรอบ 29 ปีการจากไปของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ซึ่งก็เกิดวันที่ 4 สิงหาคมค่ะ 2504 นะคะ เสียชีวิตวันที่ 13 มิถุนายน 2535 ค่ะ ซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ 629 28 29 30 13 06 35 และก็ 26 นะคะ ท่านผู้ชมสนใจก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ